สวัสดีค่ะ พบกับอาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทุกคนมาทำเค้กชิฟฟ่อนค่ะ เดี๋ยวสูตรอาจจะแปะให้ในโพสต์นะคะ ตอนแรกใส่นมสดลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันนะคะ แล้วก็แป้งและผงฟูที่ร่อนรวมกัน คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ และอาก็จะใส่ไข่แดงลงไปค่ะ แล้วเราก็มาผสมส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็ตามด้วยมือแรงค่ะ ส่วนของไข่ขาวนะคะ ขั้นตอนนี้เราต้องผสมแบบเบามือนะคะ แต่ว่าในคลิปอาเร่ง speed ค่ะ ปกติเวลาอาทำหนึ่งสูตรสองสูตรอาจจะผสมมือแรงทีเดียวเลยค่ะ แต่ว่ารอบนี้อาทำทั้งหมดสี่สูตรค่ะ อาเลยต้องแยกมือแรงนะคะ มาผสมเป็น สองถึงสาม ครั้งค่ะ และขั้นตอนต่อไปเวลาที่อาทำชิฟฟ่อนทีละเยอะๆนะคะ อาจจะตักแป้งใส่ถุงเพื่อความรวดเร็วค่ะ เวลาเราจะหยอดใส่ขนมนะคะ เมื่อเราตักแป้งใส่ถุงไว้ขั้นตอนนี้จะรวดเร็วมากเลยค่ะ ในการหยอดแป้งลงพิมพ์นะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ เวลาอาหยอดขนมลงพิมพ์เนี่ยอาจจะไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลยค่ะ
แต่ว่าอาจจะใช้วิธีการกะปริมาณด้วยสายตานะคะ ทำบ่อยๆเราก็จะชินค่ะ
ก็มาถึงขั้นตอนที่จะเอาขนมเข้าเตาอบนะคะ อาจจะเอาวอร์มเตาอบไว้ก่อนนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ อาจจะใช้น้ำร้อนมาราดบนผ้าขาวบางที่รองบนถาดสีดำนะคะ เราจะใส่น้ำร้อนไม่เยอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เยอะเนี่ยขนมจะแฉะได้นะคะ แล้วก็จะใช้เวลานานในการอบ อาจจะเรียงขนมลงไปได้ทั้งหมด ยี่สิบ พิมพ์นะคะอาจจะอบในเตาอบออกซิเจน เจ็ดสิบ ลิตรค่ะ ก็จะอบได้ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นนะคะ